เออ
อ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย
อ้าว
ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย เอาเอาเปาเปาเปา
เอ้ย สวัสดีครับซุ่มเสียงไหม
ถอยถอยเลยเห็นตัวสร้าง
วันนี้ก็มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้างนะครับผม
มันจะได้บ่
วันนี้ก็สิมา
มันได้เห็นน้ำเนี่ย
จับช้างน้อยช้างน้อยว่าเขาคอกมาหากินกล้วย
เอาแบกกล้วยแบกกล้วย
เอา
แบกกล้วยแบกกล้วย
ช้างน้อยมาลักกินกล้วยครับ
กินกล้วยดิบเหรอมิ่ง
เอากินกินไปกินมาสิเบิดหวีหนึ่งดีเลย
เอาเอากระติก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 
เอา เออ ป้อนกล้วยว่าท่านใจเลยคุณ คุณเอาเหยียบเอา
เอาเอาเพิ่นชอบเหยียบเนาะ
เออเอา
เหยียบบ่ได้ดอกเอาเหยียบได้บ่
โอ้ขวดเขาไปกรอกน้ำใส่ตู้โอ้ยสั่งน้อสั่งน้อไอ้เจ้าผู้เหยียบจาน เอากินกล้วย กินได้เนาะ กล้วย เบิ่งยำมือ กินกล้วยสิเบิดดีเลย นี่เฮ้ยกินหน่อยนี่ เก่งเลยกินเก่งเลย เขาต้องตาม ป้อนกล้วย บ่ยอมอยู่ซื่อเนาะ จังเด็กหน่อยเลย
มันจะปากเขาลงอีกเลยนะ
คุณ คุณเคยกินหรือว่าเริ่มไข้ เอาคั่วอย่างเดียวอะหาแนวกินในคั่วดิ เอาคูน้ำนี่เลย
คูน้ำมันนั่นเด้อคูน้ำล้าง
ล้างแกงอะ เอาเอาเอาไปเห็นนี่นะ เอ๊ะเอ๊ะ
พัง พังซะเนาะ
นี่ โอ้ลากบักแกงเบิ่งเบิ่งจางหน่อยสิสิลากบักแกงลากบักแกงไปฝากแม่บ่นี่ คุณน่ะหัวเบาหัวเบาอยู่เออเออ
โอ้ย แล้วพอแล้วล่าง
กินได้บ่นั่น
ล่างร้อนๆมาได้นี่ครับ
กินได้บ่นั่น
กินได้
อุ้ย
โอ
แต่ว่ามัน้สิฆ่าข้อว่าเป่า
แกงกัด เออ
เอาเอาเอา
อี
เอาเอาเอา
เออ
อ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย
อ้าว
เรียบร้อย
เดี๋ยวอีกแล้วมัดไว้หลายรอบไปเลย ไป
พอแล้วลูกพอแล้ว
เสียเลยนี่ย่านมั้
อืม เอ
อือ
อย่านบ่น้อเสียงไก่
เลี้ยวลวด ไป คุณคุณแม่เอื้อนแล้วคุณ คุณแม่เนี่ยเหม็นลูก ไป
ตัวใหญ่อีหลีครับตัวใหญ่อีหลี
ไม่ย่านดอกพ่ออ้วนไม่ต้องมาบีบผมดอก
เร็ว เออ
รอให้พอกัน
เออเฮ้ย แต่ลองว่างลองลองลองว่างให้เบิ่งว่างให้เบิ่ง
<laughs> ไปแล้ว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  โอ้ย เอาเอาเปาเปาเปา
เออจับเลยจับเลย
ไหนว่าไม่กลัว
ใจต้นนี่แม่
บอกว่ามาเพิ่งเดี๋ยวนี้มา ไปไปพูด ขี่มันเด่นยางสู้อยู่มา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  นี่นี่นี่
เอายางตั้งขึ้น เดี๋ยวผมสิมาเล่นเอง เออ
เอาขึ้น
ก็เห็นว่ามือติดลูกบอล
นี่แหละก็ไว้นี่ ติด ลูกบอลใช่ไหมนี่ติด ติดยางลง นี่ไหมพี่
เอาเจ้ายางไปไหน
ติดแล้ว เด่นนะมามามาพี่มา
นี่แม่นี่แม่เดินนี่แม่จะไปเล่นใส่
พี่ซึ่งหนึ่ง ซึ่งเดียว เอา เฮ้ย โอ้ย
ขาหลังครับขาหลัง <laughs> โอ
เอานั่งนั่ง นั่ง้
ออกได้ดักมุกเข้าไปนะเนาะ
ย เออ
ไอ้ของเยอะเห็นทับไทยของเลย เบี้ยเลยเบี้ย
เอานี่โดโดนัทโดนัท โดนัทโดนัทนี่ เฮ้ยเฮ้ย เอา มัก
เอาเนี่ยเปล่า
นะ บอกว่ามัก บอกใครลูกบอลเรียนบ่ทันดิ เออเออเออ อืม ลูกบอลนี่ พังราบตลาดของ ยินข่าวว่าสามาเขาปลาเขาต้องเตรียมเสียไปฟาดดากเลย พ่อเสียไปตีดากเลยนี่
มึงมึงขุดดินอีกแล้ว
ตีดากเตะ เอาบนสูง เอา
มันสูงแล้ว
เออ หมด เอาบนสูง
มึงตาคือยังคนอยากนอน
สูงเสียวะน้องยิ้มบ่
อุ้ยสะดุ้งอีหยังดอก
ตื่นแต่เช้าบ่เช้า สงสัยมื้อเช้าตื่นแต่เช้าอ่ะ นี่ดิ
ตื่นตั้งแต่ตีสี่บ่มิ่ง
ตื่นแต่ตีสี่มื้อเช้าเอ้ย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  เบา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 
มาเบิ่งไปที่แรกนี่
มาพี่ เอ้ยเอ้ย
ไปแล้วเด้อมิ่งไปแล้วเด้อ <laughs> ไปหาตาพริกเหรอ ไปหาตาพริกเหรอ
โอ้ย
หาพ่อเลินกับตาพริกกับมิ่ง
ขึ้นหลายๆมาคัก ด้วย ถอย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  จอบร้อยเลียนเตรดของป้าลูก
มิ่งจอบหลอยมิ่งจอบหลอย
ไม่เห็นว่าสิ เออมาไก่เด้อฮ้อนได้
ดูดิหมา ของไอ้ อินเดียนซีเรียมาเรียขาแวบตกเองเลย
หลงหลงหลง
หมาเรียนมาเรียขาตรงเอง
หลงหลง แนมหนาอีก <laughs> หลงแนมหนาเอื่นหลงหลงแนมหนาเลย
ถอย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 
อยู่ข้างหมาแล้วบ่กล้า
ถอย
เอาเอาเอา อ่าทักทายพ่อเรือนทักทายพ่อเรือนเออั
สวัสดีคร บสวัสดีครับ
เออ
สวัสดีครับยังไงเร็ว จุงกะ
เอ๋
นั่นโอ้มีอดเสียง ลงลงลง ลง
เอา
ไอ้องครักษ์พิทักษ์ดาวเลยเว้ยเสียเม้ง
เดี๋ยวต้องหามาเลี้ยงไว้ตัวมัน
เอาขึ้นขึ้นมานั่งเร็วนั่งกับพ่อเร็ว
มันยังกินมันยังกินไปขึ้นไปนั่งกับพ่อเรือนเร็วเร็ว
มา มานั่งเร็ว
ไป
นั่งโชฟี่หน่อย action ยิ้มหวาน
<laughs> อ่ะเซลฟี่เซลฟี่
ไปเรื่อยวะคืน
เร็วอุ้ย อยากอายมีการอยากอายอีกมีการเฮ็ดไส้อีก
<laughs>
เอ๊ะ
เออ
ไม่แน่ดีว่า
เขินเขิน
มานี่เร็วมาโชฟี่หน่อยเร็วเร็วคนเก่งเร็ว
ก็ดูหลงนั่งนั่งข้างพระเลินเลย
อ๋อนี่เร็วเร็ว
ไปเลย
ไม่แน่นี่ว่า
ปวด ดังดังขึ้นขึ้น ไป ไปไป มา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 พี่มามา บอลให้ตีกับบ่ตี
เอาเตะบอลมิ่งมิ่งเตะบอล
ตีแล้ว อุ้ย
เอา <laughs> มึงอีเพิ่นสิเหยียบไว้เพิ่นเหยียบบ่ถือกันนะ
บ่ถือเลย แม่น จับขาหลอกอยู่ของหัวสากเล่แล้ว เฮ้ย เอ๊ะเอ๊ะ
จะเข้าครัวอีกแล้วจะไปช่วยคุณยายทำกับข้าวเหรอ
เออ
คุณยายทำอะไรวันนี้อ่ะ
ดูเมนูดูเมนู
คุณยายได้อะไรกินวันเนี้ย อุ้ย
พี่แดงได้ยังกิน
เฮ็ดหยังอ่ะ
ขนมเจียนบ่
เราซื้อขนมจีนมา
เอ๊ะ
เราซื้อข้าวปุ้นมา
เจ๊มาคะ
ต้มน้ำปลาแดก
คุณยายก็จะต้มน้ำปลาร้าให้กิน
น้ำปลาร้าน้ำปลาร้า
อ๋อสร้างหน่อยไปแล้วสินะ
กินน้ำกันเด้อจ้า ถ้ากิน ข้าวปุ้นเศร้าน้ำปลาแดก
อีคู่ไว้ได้เหรอ เอา ไปหาพ่ออ้วนพุ่นแม่ ไป พุ่นไปหาพ่ออ้วนพุ่น
ไปขึ้นรถขึ้นรถมิ่งขึ้นรถ
ขึ้นว่าจะขึ้นไหนได้เด้อนี่
ขึ้นรถเลย
เออเอาอีกแล้ว
ขึ้นรถเลยนี่ ขึ้นขึ้นนี่ ขึ้นรถเลยแล้ว
เรียนเรียนหางสี่เลย
ขึ้นรถแล้วนี่
เอาขึ้นยกยกแล้วขึ้นขาเหียนเด้ขึ้นมาถนน พุ่นไปอีกแล้ว เบิ่งกินกล้วยกินหยังติดปากอยู่
มิ่งนี่แม่มาขึ้นรถนี่แม่
ขึ้นมาได้มันสูง มันต้องเอารถไปจอดถึง ไอ้ข้างล่างกองดินไอ้มีเงี้ยมันขึ้น
อืม
แล้วเราก็ ปิดฝาท้ายลากไปเลย ลากออกจากแม่ไปเลย
<laughs> ลักไปเลยบ่
นะ
เออคุณแม่ก็สิฮ้องหาแล้ว
คุณแม่หัวหาแก๊กๆลูกก็ไปสวนลูกไปเที่ยวเนาะได้ไปเที่ยวเนาะ
อืม ไปเที่ยวไหน
จาก
ทะเลเหรอ
ทะเลแล้ว มีเที่ยวมูลนี่แล้วน้ำท่วม เที่ยวมูล ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านที่คอยเข้ามากด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ก็ลากันแล้วครับสวัสดีครับ